เพื่อนมาเล่นเลย
ไอ้ข้าวลงไก่มอสไอ้ข้าวลงไก่มอสอ่ะมึงลง มึงเล่นกันเลยมึงเล่นกันเลยกูของเต็มตัว ไอ้แฟงตายกอตติดตาย โอ้กอตติดอยู่หวานเจี๊ยบ ถ้ากอตติดอยู่หวานเจี๊ยบนะ มึงหิ้วเพื่อนหน่อยดีไอ้มอสไก่ข้าวชอบไม่หิ้วเพื่อนเว้ย เออ โอ้ไอ้เหี้ยมอส
ตีพี่เล่นใช่ไหมพี่เบส
ไม่ได้เล่น มันคาบมั่ว
ครบสี่แล้วเหรอพี่เบส
ครบแล้วไอ้ข้าวไอ้มอสไอ้พัดไอ้แฟง พี่ของเต็มตัวไงเอ็งเอายาเอาอะไรปะ แบ่งได้นะ
มีแล้วพี่ พวกผมได้มา2 ล้านนะโดนหน่อยไปล้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกโอ้มึงยังได้อีกเหรอเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ยนี่เอาเยอะนะไอ้เหี้ยป๊อปคอร์นเนี่ย หักหน้ากูเยอะเกินบางทีอะ ดูเวลาแป๊บ ตอนนี้ประมาณ50 51ไอ้เข้าไปหลาดกลางใช่ไหมเดี๋ยวไปส่ง
ใช่พี่ใช่ใช่
มึงโดนได้ไงเนี่ยมีก๊อตติสนั่นน่ะเมื่อกี้เนี่ย
ตายแล้วแต่ตัวมันทุบผมมาดีวันคิกอะ
ไม่เป็นไรน้องชาย
ชุบเพื่อนอะไรหยิบศพไม่โดนอ่ะ
มึงมีมือปีศาจไหมเนี่ยข้าว
ยังไม่มีพี่
มึงต้องทำนะ
ปีศาจก่อนได้อะ
มึงหิ้วศพเพื่อนช้าเว้ยอันนี้ข้อเสียของมึงอย่างหนึ่งมึงหิ้วเพื่อนช้า
เดี๋ยวผมไปอันนี้ก่อนผมไปตั้งก่อน
เขาบอกว่ามึงลั่นเหรอให้แฟง
อะไรนะ
airdrop อะ ฮะ
ไม่ค่อยครับเนี่ย
แต่ผมเซ็งจัดอะโอ้ผมไม่แบบไม่ไอ้นี่แล้วว่ะพี่
อะไรเป็นไรเนี่ย
ไอ้เคียตีไป9ตัวแบบติดแต่แบบติดแบบไหลอะไหลจัดอะแต่ไม่ได้เปิด overlay อะโอ้อย่างเซ็งอะ
ไม่เป็นไรของนี้หาใหม่ได้ทุกวันไฮไลท์เองอัดวันเดียวได้ลงคลิปแล้วเนี่ย
พูดแต่เมื่อกี้เสียได้จริงพี่แบบตีที2 3แล้วก็พุ่งไปโอ้โห
เฮียเมื่อกี้เพื่อนวิ่งทิ้งหมดเลยกำลังนั่งรูดของอย่างอิ่มอะเมื่อกี้
มึงไม่ได้บอกเพื่อนว่าเมื่อกี้ มึงได้พูดไหมล่ะ
ไม่ได้พูดเลย
นั่นแหละรู้เรื่อง
<laughs> ไปหมดเลยไปกันหมดเลยอ่ะ
ได้
49พี่ทั้งยาทั้ง AD เอ้ย AD ไม่แจก
แจกได้ไม่ได้
เอาเต็มบบเลยพี่
เต็ม49
หมดเลยไงเรือเนี่ยที่กูให้ไปกันอ่ะ
แต่ผมแบ่ง
พี่เปิดซ้อมกี่โมงเนี่ยพี่เปิด
ไอดีไอมาโคอะไรเงี้ย
พี่เปิด
แจกอะไร
ซ้อมกี่โมง
5 ทุ่ม5 ทุ่มหลัง airdrop 5 ทุ่ม
5 ทุ่มถึงอะไร
ไปเลยทำเลยทำไปเลยยาว
ไม่5 ทุ่มถึงเท่าไหร่
ตี 1:30ก็ยังตี 2ไม่มีใครเข้ามาแล้วล่ะ
ซ้อมกับใครเนี่ย
ไม่รู้
ใช่เหรอเอาไม่ได้นัดเหรอนัดไว้ยัง
ไอไม่รู้อยู่ไอเมนดิสมันงัดไว้อะอยู่ลาสเวิลด์
อ๋อสู้ๆนะสู้
ให้มันมาตบแพ้ซะมั้งบุรพาจะได้คืน
ๆเขาอะควรยุบแล้วนี้ทิ้งแล้วทำใหม่ผมบอกเลย ดีกว่ามานั่ง renovate กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างอ่ะนั้น
ไอเมนดิสเดี๋ยว
414 20 อันพี่ ไอยา
มึงใช้ใครบ้างวะไอเนีย
thank you
มีใครหมดมั้ย
ชนกระแดงงานเนี้ยชนกระแดงอ่ะตีเดียว หวังว่าพวกมึงจะไหวกันเด้อ
เอ๊ะเองก็แซวลุงแรงเกิน รู้ปะเนี่ยแก๊งนี้เขาเป็นโรคผวาหัวเหลืองกันหมดแล้วเนี่ย
ฮะ ไม่หรอก
พูดชื่อเวททีไรเงียบกริบทุกคนอ่ะ
ไม่คือ line up นั้นนะคือผมสั่งผมสอนตั้งแต่ตอนผมอยู่ด้วยกันแล้ว อย่างไอ้ตีหิตอะผมบอกพี่ไปตั้งนานแล้วบอกมันไม่รู้กี่ร้อยร้อยรอบ เอามันมากระทืบอะผมจับมันมากระทืบต้องเป็นสิบสิบรอบอะ
แต่มันจำไหม
มันไม่จำมันถึงได้เป็นแบบนี้ไงมันโดนด่าไหมถามงี้ก่อน
งอม
โอ้โหนั่นไง ก็ผมสอนผมช่วยทุกอย่างแล้วไอ้นั่นอะ แล้วใครเลือกไปอะนะ
อะไรนะ
ใครเลือกไป
ใครเรียกไปไหน
อยู่สีน้ำเงินน่ะ
ใครอ่ะกูจะไม่ค่อยรู้อ่ะดิ
กลับบ้านเราดีกว่าพี่ปื๊ด
เองดึงพี่กลับไปได้ไหมล่ะ
โอ้พี่แล้วพี่จะออกทำไมผมงงเนี่ยผมงงเนี่ย อ่ะแล้วพี่จะออกทำไม
พี่เป็นห่วงไอออน
ไอออนก็อยากออกเนี่ย
ก็เองเอาพี่ไปด้วยได้ไหมล่ะ
แล้วมึงจะออกกันทำไมวะกูงงเนี่ย
โอ้ เนี่ยมาถึงตอนเนี้ยอ่ะตอนที่สล็อตแน่นเอียดเนี่ย ทีเนี้ย ถ้าไม่ออกตอนนี้ออกตอนหน้าอาจลำบากนะ
ถ้าเองเอาออนไปพี่ก็คงเหงาอะเองก็เอาพี่กลับไปด้วยแล้วกัน
โอ้เขาทำใจไม่ได้หรอกลุงอะยุบอะ รู้ไหมเขาจะบอกไง ถ้าสองใจสองคนมึงมาแล้วเพราะว่าโอ้
เอาแต่พี่ตีเป็นหัวหน้าแก๊งไม่ใช่เหรอเว้ย
งั้นกูพอ กูขอพอดีกว่ากูขอออกดีกว่า
พี่ตีพี่ตี3 ทุ่มแต่ก่อนมานะเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ละ
มึงก็ใจเย็นมึงก็ว่ากันเองเกิน แก๊งผมสิบกว่าคนเอง17 คนเมื่อกี้แก๊งผมขาดเยอะเหมือนกัน ลาเยอะแก๊งผมอะ พี่จิ้มผมเลยก็ได้ใน AirDrop อะผมน่าจะนิ่มตอนเนี้ย
อืมไม่นิ่มหรอก
<laughs>
เองนิ่มเองพี่ถ้าเองนิ่มเองพี่ก็คงเหลวอ่ะ
อาวุธฟ้าด้วย
ในสามแก๊งอาวุธฟ้าเราน้อยสุดเนาะพี่เนาะ
ใช่
ดูดิมีรถทวินตบอยู่เลย
หายโคตรไวอะ แก๊งพี่อะ อาบี้พี่ไหนพี่พูด
ไอ้เหี้ย
เอาเงี้ย
line up ในวอลมา เดี๋ยวผมจะบอกระดับ
ตอนเนี้ยเหรอ โอ้ ตอนนี้17คนที่อยู่ในวอลมีโอปี้เก่งการหานที
อ่า ไอโอปีนี่ใช่หัวแดงๆไหม
ใช่
หนักอยู่ตัวนี้ก็หนักอยู่
เก่งการ
ต่อโอ้โหตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงรู้เรื่องเก่งกลาง
เก่งการอันนี้ก็ เออ
รู้เรื่อง
ก๊อตตีตีนี่
โก
อืม
เซตทีเดตเรียกได้ว่าเซตทีเดต ไม่ต้องพูดถึงสามคนเนี้ย
จุใจอ่ะ กับวิหารในเมนดิสลีโอเนล
โอ้โห
พี่จิ๋ว
พี่หานเหรอ
ไอ้หลุยไอ้ก๊อตติส
โอ้โห
พี่อ่านก็เล่นดีอยู่แต่รีเฟกชราแล้ว
ถ้าเทียบกับวัดกันตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วพี่หานะเล่นเล่นแบบสู้ไม่ไหวอ่ะเขาก็พอหลบพออะไรได้อยู่อ่ะ
ใช่เหมือนคนแก่มีกล้ามเฉย
ใช่
ก็คนที่ว่างอยู่พอเรียกชื่อว่ามาชนเซตเวกกับผมหน่อย เงียบกิ๊บ
เป๊ปอีกใช่ไหมมีเป๊ปอีก
มีเป๊ป
เป๊ปตี
มีเด็กใหม่นะเด็กใหม่ชื่อทัฟฟี่
เป๊ป ไม่รู้อ่ะนะไม่รู้เป๊ปตีแม็ก
เอฟจีแม็กเดวิล
รู้เรื่องเซตสามนี่ก็รู้เรื่อง อะไรอีก
หมดแล้วมั้งมาโค พี่จิ๋ว
โอ้ยพี่จิ๋วพี่จิ๋วนี่ดีอย่างหาเงินเก่ง
หาเงินเก่งจริง
แต่ว่า งานร้านนี่ก็อย่าเพิ่ง ก็พอได้อยู่ชุบได้อยู่
เมื่อวานโดนบุรพาลงไปรอบหนึ่ง
พี่รู้ไหมพี่ควร บอกเขาไว้ว่ายุบทำใหม่ดีกว่า
เองลองไปบอกนี่ไหมเผื่อเขาจะเชื่อไหม
ไม่ได้หรอกเขาจ้องจะเล่นผมอยู่เนี่ย
ไอ้ตอนยุบอะไรเขาก็เขาไม่ทิ้งคนเขาไม่อยากทิ้งคนเก่าๆหรือเปล่า
ผมต้องไปแล้วพี่เบิร์ต
เดี๋ยวกูไปด้วย
ได้ เดี๋ยวไปส่งหลาดกลางนะ
เอ้ยรถอยู่นี่
เอา
ก็ได้ข่าวว่าเรอัลมาดริดยื่นมา
ฟังข้อเสนอไหมล่ะอยากได้อะไรอ่ะ
ไหนเดี๋ยวเขาเสนอมีอะไรบ้าง
แค่มา airdrop ก็บอกเงินไม่ต้องส่ง ร้านไม่ต้องเล่น ร้านจะเล่นตอนไหนก็ได้ชิว
อันนี้จริงไหมเนี่ย
ๆจริง
ทุกวันนี้อยู่ในตีสามเนี่ย
ก็เหมือนพี่จุกอ่ะก็ดูพี่จุกดิพี่จุกอยู่กับผมอ่ะสบายอ่ะ วันนี้มันก็ไม่มา นานๆมันมาทีอ่ะ
มึงรู้ไหมเล่นร้านเนี่ยถ้าไอ้เหี้ยเซตนั้นยังไม่มาเนี่ยก็มีแต่กูเนี่ยที่ต้องมาเจอหน้าพวกมึงเนี่ย
มันก็ไม่เป็นไร พี่ก็ยังพอเล่นได้อยู่เดี๋ยวนี้มี
ส่ง
เอ้ยเดี๋ยวนี้มีไอ้นี่นี่เดี๋ยวนี้มีอนิเมะรัวเลยเนี่ย
อะไรช็อตไหน
ช็อตร้านหัวใจอ่ะ
ช็อตนั้นเองงงไหม
งงดิ
เออพี่ก็งง
เหรอแล้วพี่มีภาพพี่ไหม
มีแต่ดูไป มันไอ้นี่เว้ยพี่แทงไอ้คนนั้นไปใช่ป่ะ มันเซ เอ้ยไอ้พัดอ่ะไอ้พัดตีไอ้แบร์ตายปุ๊บแล้วพี่เห็นภาพไอ้นั่นอ่ะมันแทงคอไอ้พัดก๊อปปี้เลยสองคน แล้วสักพักตัวมันยืนนิ่งพี่ก็กดคลิกอีกทีนึงก็
เหรอ มันวิ่งยาวใส่พี่อะพี่รู้ไหมแล้วพี่อนิเมะใส่มันเลยภาพมันอะ
แต่ภาพพี่คือตัวมันอีโมเสร็จปุ๊บมันยืนนิ่งใส่พี่สักพักหนึ่งแล้วมันก็จะแทงพี่พี่ก็คลิกใส่ทีหนึ่งอีโมเลย
เอายืนนิ่งแสดงว่าเห็นเตะศพ
ภาพไม่ตรงกันปะ
เห็นเตะศพใช่
ตอนนั้นเองงงไหมพี่ยังงงกับตัวเองอยู่เลย
งงอีกก็ถึงพูดอะ
พี่เบิร์ดของพี่ส่งเงินแก๊งวันละเท่าไหร่
โอ้ย40,000อะ ทุกวันนี้เหมือนแบบ จะตายแล้วแหละ
แต่ถ้าพี่มาอยู่นี่ส่งเท่าไหร่พี่เวส
ไม่ต้องส่งกูบอกอยู่ว่าไม่ต้องส่ง
นานเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่ต้องส่งโอ้โหพี่อยู่ให้ทรมานตัวเองทำไมวะ
ถ้าเองเอาอ้อนมาได้เองก็เอาพี่ไปด้วยได้ไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ฟังนะพี่แค่ ฝากเงินเข้าแก๊งเสร็จแล้วพี่ก็ไปกดออกแก๊ง
เอ้าทำไมมันไม่อ่านอ่ะ
บอสสมส่วนอาวุธ
ไม่แบบ
เออ
สองชิ้นอะ
ไม่ต้องให้เขาตั้งตัว
เอาง่ายๆพี่จุกเห็นแบบเนี้ยถึงมันจะหยุดบ่อยแต่มันมีอาวุธสองชิ้นนะผมที่ผม
แต่เขา
คนเดียวถือสองชิ้น
ขึ้นให้อ่ะ
แต่มึงรู้ไหมเขาทำสัญญาตายไปแล้ว
อ้าวพี่แค่กดออกก็ไม่มีใครฆ่าพี่ได้แล้ว
อ้าวเขาทำสัญญาไปแล้ว
อ้าวก็
กับพระเจ้า
พี่ฟังสัญญานั้นน่ะมันเป็นสัญญาที่เขาหลอกไว้
เอ๊ะ
เออ
ขู่มันไม่มีอยู่จริง
เออแต่พี่ไม่ได้ตอบรับนะตอนเขาถามอะ
เออมันไม่มีอยู่จริงพี่
เอองั้นพี่ชิงเตะทุกคนออกแก๊งก่อนไหมพี่เป็นซีเนียร์
นิทานหลอกเด็ก จบโลอะ ไปนะ
พี่เตะทุกคนออกแก๊งได้นะเว้ย
แต่ก็เตะลุงแม็กก่อน
อ๋อ พี่ก็
เออ
พี่ก็เอาตัวเองออกมาก่อนดิ
จะได้ไม่จบโล เออเอาตัวเองออกมา
แล้วอ้อนมารับอ้อนมา
เขาน่าจะคือเครื่องพี่ไปตลอดชีวิตอ่ะ
เรื่องนี้แค่ตอนนั้นก็เคืองแล้ว
พี่ปื๊ดโดดมาเดี๋ยวไปเนี่ยต้องไปยื่นสัญญานักเตะอีกคน
ใครอะ ถ้านักเตะคนนั้นรับก็บอกว่าพี่รับด้วยเหมือนกันนะ
โอเค เอาพี่ปื๊ดแล้วพี่ไม่ลงล่ะเอามันงั้นผมขับไปกาลาดกลางนะ
อ่าลงก็ได้ ไม่บอกรถคันนี้มันนิ่มอ่ะบอกไอ
อ้าว
สนามอะไรนะซานดิเอโกเบอร์นาบิวเหรอ
ใช่
เออมันดูมันรถคันนี้มันขับมาจากที่นั่นหรือเปล่า
อยู่ก็อยู่กับผมเนี่ย ได้นั่งฟรีอ่ะ
หวังว่าเราจะได้กลับมาร่วมรถด้วยกันนะ
โอ้โหการตัดสินใจก้าวแรกไม่สำคัญจัดเลยว่ะเว้ย
อยู่กับกูอะอาจจะลำบากหน่อย แต่ว่ามันก็สนุก
ไม่เห็นลำบากตรงไหนเลยเว้ย
ก็มึงไง